บางคนว่าเห็นพวกเราแล้วแบบ อดทนเก่ง แต่คนที่เก่งที่สุดไม่ใช่พวกพวกเรานะครับ ครอบครัวของของพวกเราเองครับ ของพวกผมเนี่ยพ่อแม่ลูกเมียเนาะ
ครับ
เก่งกว่าพวกพวกเราอีก
ใช่
เขาสามารถอยู่กับพวกเราได้นะอดทนกับพวกเราเป็นสิบกว่าปีทั้งที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลยนะ
<laughs> ครับไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลยครับ
อืม เดินทางมาอย่างเงี้ย ทั้งที่เขารู้ว่ามัน มันเป็นยังไง เขาก็ไม่อยากให้มาเนาะ แต่เพื่อหน้าที่แล้วก็
ใช่
หาเงินไปเลี้ยงครอบครัวเนาะ ก็ได้ไปใช้จ่ายในครอบครัวของพวกเราครับ ก็ไม่ได้มีรายได้อะไรหรอกนี่ครับ ทหารพรานเราครับ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ ก็ภูมิใจที่สุดแล้วครับ ภูมิใจมากๆเลย ที่มายืนอยู่ตรงจุดนี้ ทุกครั้งที่ออกจากบ้านมา พ่อแม่ ลูกเมีย ยกมือเหนือเหนือหัวนะครับ อธิษฐานให้พรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ให้มาคุ้มครองพวกเรา มาทำงานที่สามจังหวัดนี้ให้ปลอด